สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาทำการจับผึ้งกันนะครับ
ต้องกินได้
อันนี้เราก็ทำการรมควันเข้าไปนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับรังนี้ รังนี้ประมาณสองเดือนนะครับ วันนี้ก็วันที่ห้าพฤษภาครับ
ผ่อนเลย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 ผ่อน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 เลยผ่อนผ่อนผ่อนมันมัน
รังนี้ประมาณสองเดือนที่เขาเข้ามาทำรังอยู่นะครับ แล้วก็ทำการลมควันนะครับ
ผ่อนได้พวกผ่อน
เพื่อให้ตัวเขาออกจากรังมานะครับ แต่ตัวเขาไม่ตายนะครับแบบนี้
อ่าตังต้องเอาเองมาแล้ว
ถ้าเรามีแปรงนะครับ ใช้แปรงปัดตัวออกจากรังนะครับ พยายามทำให้ตัวเขาตายน้อยที่สุดนะครับ เพื่อครั้งหน้าเขาจะได้อยู่ทำน้ำหวานให้เราอีกนะครับ
ยากมันช่วย
อันนี้ก็ใช้กาพ่นควันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไล่ตัวให้เขาครับ ตัดไปเรื่อยๆนะ ตัดจนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากเราจับวันนี้นะครับ ก็ประมาณอีกสองเดือนเราค่อยมาเปิดดูใหม่อีกครั้งนะครับ ใช้แปรงปัดตัวออกนะครับ
มันธรรมดามันนั้นมันดูโอนมันขามเนี่ยมันติดแล้วไม่ใช่มาก หยุดบายมันนะ หยุดบายมันนะ
รังนี้เราก็ทำขึ้นเองนะครับ
เออ
จากไม้เก่าๆนะครับ
เราไปให้ควายดู ทุกวันเลยมามั่วมาปุ๊บนะ
อันนี้ก็ทำการตัดไปเรื่อยๆครับ ตัดจนหมดครับ
ไปกับมือเหรอ
ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ
บายมันเลย โอเค